มีใครเป็นแบบนี้บ้างครับ เป็นเศรษฐีแค่ตอนต้นเดือน พอเงินเดือนออกปุ๊บ ก็ใช้หมดปั๊บ แถมยังใช้เงินเก่ง แบบนี้จะสามารถเก็บเงินได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆมีคำถามแบบนี้นะครับ ผมขอบอกเลยครับว่าสามารถเก็บเงินได้แน่นอน เพียงเพื่อนๆทำตามไอเดียและเทคนิคดังต่อไปนี้ เทคนิคที่ 1 การแบ่งสัดส่วนเงินให้ชัดเจน วิธีนี้นะครับก็คือการแบ่งสัดส่วนเงินตั้งแต่ได้เงินมา ข้อดีของมันก็คือ เราจะสามารถรู้เลยครับว่าเรามีเงินส่วนไหนไว้สำหรับใช้จ่ายบ้าง และส่วนไหนที่ไว้สำหรับเหลือเก็บครับ โดยสูตรการแบ่งเงินที่นิยมใช้ก็คือ 50 30 20 โดย 50% แรกนะครับก็คือเงินที่ไว้สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ 30% นะครับเป็นเงินที่ใช้สำหรับชีวิตส่วนตัว และ 20% เป็นเงินสำหรับการเก็บออมครับ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆมีเงินเดือน 20,000 บาทนะครับ ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนทันทีนะครับ โดยส่วนที่ 1 10,000 บาทนะครับสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ ส่วนที่2นะครับ 6,000 บาท เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว และส่วนสุดท้ายนะครับ 4,000 บาท เอาไว้สำหรับเก็บออมครับ เทคนิคที่2ครับช็อปเท่าไหร่ออมเท่านั้น เทคนิคนี้นะครับจะเป็นการปรับนิสัยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของตนเองนะครับ เป็นเหมือนกับการยืมเงินของตัวเองมาใช้ก่อน แล้วคืนให้ทีหลังครับ ถ้าอยากจะช้อปปิ้งเท่าไหร่ก็ช็อปได้เลย ช็อปไปเท่าไหร่ครับ ต้องหามาคืนเท่านั้น ถึงแม้จะเป็นเงินตัวเองนะครับ แต่ก็ห้ามลดหย่อนผ่อนหรืออ่อนข้อให้ตัวเองเด็ดขาดครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ หากเพื่อนๆอยากซื้อรองเท้าคู่ละ 1,200 บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้เลยครับ แต่ต้องหาเงินมาคืนจำนวนที่เท่ากันครับ วิธีการนี้นะครับจะทำให้เพื่อนสามารถเก็บเงินได้จริง รวมถึงนะครับเพื่อนๆยังจะคิดไตร่ตรองอีกด้วยว่าสิ่งของที่เพื่อนๆอยากซื้อหรืออยากได้นั้น ต้องการมันจริงๆหรือเปล่าครับ เทคนิคที่3นะครับเก็บออมก่อนใช้เสมอ เทคนิคนี้นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงได้ยินกันมาก่อนแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดครับ โดยเราสามารถนะครับเริ่มออมเพียงแค่ 20% ของรายได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติได้เงินเดือนมา 15,000 บาท เราก็หักไว้ 20% ก็คือ 3,000 บาทสำหรับการออม ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ได้ตามอัธยาศัยครับ แนะนำให้แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีทั่วๆไป เพื่อป้องกันการหยิบเงินส่วนนี้มาใช้ หากใช้เพลินเห็นว่ามีเงินเหลืออยู่ก็ใช้อีก สุดท้ายนะครับ เงินส่วนนี้ก็จะหมดไป จะเห็นได้ว่าจาก 3 เทคนิคนี้ การแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆ การหักเงินไว้สำหรับการออม เป็นเทคนิคและวิธีการที่ทำให้เราสามารถบริหารจัดการเงินออมของเราได้ รวมถึงเรายังสามารถมีเงินใช้ในแต่ละเดือนได้อย่างสบายๆกันอีกด้วยครับ